การกลับมาอีกครั้งของตลาดจีนโบราณชากแง้ว หลังปิดตัวไปเพราะพิษโควิด-19 นาน 1 ปีเศษ ซึ่งตลาดจีนโบราณชากแง้ว ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เป็นตลาดโบราณ บรรยากาศน่ารัก น่าแวะท่องเที่ยว กลิ่นอายเสน่ห์ของชุมชนโบราณ ชมบ้านเรือนเก่าแก่ ร้านค้าตกแต่งแบบไทยจีน เรียนรู้วิถีชุมชน และวัฒนธรรมจีนโบราณ แถมมีสินค้าหลากหลายให้ชม ชิม ช้อป ทั้งอาหารไทย อาหารจีน ของกินพื้นบ้าน ขนมหวาน ของฝากต่างๆ มีให้เลือกซื้อเลือกหากันแบบจุกๆ ในราคาไม่แพง ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าก็เป็นเจ้าของบ้าน เป็นผู้พักอาศัย คนในชุมชน ที่เปิดบ้านเรือน นำของมาขายนั่นเอง โดยการเปิดตลาดวันแรก เมื่อวันเสาร์ที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมา พบว่าบรรยากาศคึกคักเป็นพิเศษ ประชาชนและชาวบ้าน รวมทั้งนักท่องเที่ยว ต่างเดินทางมาเป็นจำนวนมาก บางคนแต่งกายชุดจีน มาเดินชมบรรยากาศ พร้อมถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจ ด้านพ่อค้าแม่ค้าต่างแต่งชุดจีนโบราณ พร้อมเตรียมของมาขายกันอย่างเนืองแน่น ท่ามกลางบรรดาพ่อค้าแม่ค้ามากมายนั้น ยังมีหนึ่งร้านที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นคือเปาอุ๋ยแห่งตลาดจีนชากแง้ว ร้านขายบ๊ะจ่างหมี่กรอบเจ้าเก่าเจ้าดังในตลาด โดยจะได้ยินเสียงเรียกมาแต่ไกล อาตี๋อาหมวย ไล่เลี้ยว ไล่เลี้ยว ห่อเจี๊ยะ ห่อเจี๊ยะ แวะชิมบ๊ะจ่างกันก่อนไหมครับ กินแล้วรวย กินแล้วรวย แถมเชื้อเชิญให้เข้ามายืนถ่ายภาพ พร้อมคิดท่าให้เสร็จสรรพ บรรยากาศสุดเป็นกันเอง ซึ่งนักท่องเที่ยวต่างถูกใจร้านนี้เป็นพิเศษ เนื่องจากสไตล์การแต่งร้านที่ตกแต่งด้วยของเก่า ของโบราณมากมายสไตล์วินเทจ ที่บางคนอาจจะไม่เคยพบเห็น มารวมกันอยู่ในร้านแห่งนี้ โดยเปาอุ๋ย หรือนายภูสิทธิ์ เกตมณี อายุ 60 ปี ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า การกลับมาครั้งนี้ในรอบ 1 ปีกว่า ที่ปิดตัวไปเพราะปัญหาโควิด-19 ซึ่งในวันนี้ได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี เนื่องจากตลาดจีนโบราณแห่งนี้มีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร ข้าวของสินค้าราคาไม่แพง พ่อค้าแม่ค้าอัธยาศัยดี ลดแลกแจกแถมกันเป็นเรื่องปกติ สำหรับวันนี้สินค้าของตนเอง คือบ๊ะจ่างและหมี่กรอบ ได้ขายหมดแต่หัววัน และเพื่อเป็นการตอบแทน ตนได้แจกบ๊ะจ่างจำนวนมากกว่า 200 ลูก ให้นักท่องเที่ยวได้ทานกันฟรีๆ อีกทั้งยังจัดการแข่งขันกินบ๊ะจ่าง เพื่อสร้างสีสันสร้างความสนุกสนานให้กับตลาดอีกด้วย ทั้งนี้ตลาดจีนโบราณบ้านชากแง้วแห่งนี้ เปิดบริการทุกวันเสาร์วันเดียวเท่านั้น ซึ่งใครที่สนใจก็สามารถมาเที่ยวชม ได้ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา
ออกข่าวนอกลู่นะ ช่อง 3
อายุ 8 8 หรือ 7 คะ เอาให้แน่ ปรบมือต้อนรับเลยค่ะ ผู้แข่งขัน สวัสดีค่ะทุกคน
3 นะคะ น้องนันทิชา เจริญศิลป์ อายุ
มาเต้นกันบนถนนเลยมา มาทุกคนพร้อมยัง ตอนนี้แข่งขันกิน
อะไรที่ดีมากเลย แล้วพอถึงวันนั้นปั๊บ มันปิดยาวมาปีกว่าเลยครับ มันแบบเสียใจนะ เสียใจ แล้วสงสารพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเที่ยวกันแล้วก็มาไม่ได้ เนี่ยกลับมาครั้งนี้ยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มาก ประชาชนให้การต้อนรับ เพราะตลาดเราเนี่ยมันเป็นตลาดที่ว่าไม่ได้เอาเปรียบลูกค้า การค้าขายก็อยู่ในราคามาตรฐาน ถึงสินค้าตอนนี้จะแพงมาก เพราะว่าหลังจากออกข่าวนอกลู่ไปแล้วเนี่ย ทางร้านเนี่ยมีคนต้อนรับมากเลย ของเก่าของเปาอุ๋ยขายดี วันนี้เลยอยากตอบแทนลูกค้าเนี่ย เอาบ๊ะจ่างมาแจกให้ลูกค้ากินฟรีกัน แล้วแข่งกันกินนะครับ เพื่อการไปตอบแทนบุญคุณลูกค้า เพราะตอนนี้ข้าวมากอยากแพงนะ ก็อยากให้
สนับสนุนโดย รอบการ์เด้น ร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆ ในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย 7 เปิดเวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา หยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ 090 229 3684 สนับสนุนโดย Rabbit Park คาเฟ่ลับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไป1ซอย เปิดให้บริการ 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาติดต่อสอบถามได้ที่โทร 083 879 0411
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.